กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่าน มื้อนี้เนาะมาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ FC อยู่ทางฝั่งไทยคือเก่าที่ผ่านมาหั้นเด้อเนาะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวหลุยเนาะ ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยมาสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติหั้นแหละทุกคน สำหรับเรื่องราวในมื้อนี้เนาะ บ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับอยู่มหาลัยในประเทศไทยทุกคน ว่าเพิ่นมีงานกินข้าวหรือว่าทานอาหารฟรีบ่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้บ่าวหลุยก็เคยสงสัยมาโดนว่ามันมีแท้บ่เนาะทุกคน เกี่ยวกับกินข้าวฟรีอยู่ในมหาลัยหรือว่าอยู่ในโฮงเฮียน สำหรับเรื่องนี้เนาะ บ่าวหลุยจะพาไปเบิ่งคนลาวหรือว่าสาวลาวที่เพิ่นได้ศึกษาหรือว่าเฮียนอยู่ในมหาลัยอยู่ในประเทศไทยพู้นแหละทุกคน ที่ว่าน้องเพิ่นเนาะจะพาไปเบิ่งตัวจริงเลยว่ามันมีงานที่ว่ากินข้าวหรือว่าทานอาหารฟรีแท้บ่เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อาหารเนาะว่าจะเป็นอาหารประเภทใดแด่ทุกคน ถ้าหากว่าเพิ่นขายอยู่ในมหาลัยว่ามันจะราคาแนวใด แตกต่างจากอยู่ข้างนอกบ่เนาะ แต่บ่าวหลุยก็คิดว่าเพิ่นน่าจะขายในราคาที่ถูกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่านักศึกษาก็อาจจะบ่มีรายได้สูงคือพ่อค้าชาวขาย หรือว่านักธุรกิจที่ว่าอยู่ในข้างนอกเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เฮาจะไปเบิ่งความรู้สึกของสาวลาว หรือว่านักศึกษาลาวที่เพิ่นได้ไปเห็นตัวจริงหั้นแหละทุกคน ว่ามันจะเป็นแนวใดแด่เนาะ ก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจ และก็ต้องขออนุญาตเด้อ เรื่องราวดีๆนี้เนาะ จากน้องตุ๊กตาสาวน้อยล่องซานทุกคน เพิ่นก็ได้ศึกษาอยู่ในมหาลัยของประเทศไทยพู้นแหละทุกคน ซึ่งว่าที่ผ่านมาเนาะ ที่ว่าน้องตุ๊กตาเพิ่นก็ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองไทยมาให้เฮาเบิ่งหลายๆเรื่องที่ผ่านมาทุกคน ซึ่งว่าบ่าวหลุยเองก็ได้ติดตามน้องมาโดยตลอดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวหลุยจะได้นำเอาเรื่องนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เอ้า ทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งไปชมเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเลยเนาะ แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่ชมวิดีโอนี้จบไปเนาะทุกคน
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตา สาวน้อยไทยลาว สาวน้อยล่องซานเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กเองสิพาทุกคนไป อันนี้มาทำตามคำเรียกร้องขอของคนลาวนะคะ ว่าอยากให้น้องตุ๊กตาไปถ่ายคลิปให้ดูหน่อยที่ว่าหอฉันสามารถกินข้าวฟรีได้ ก็คือ <coughs> คน เดี๋ยว เจ็บคอ <coughs> ก็คือคนธรรมดา พระสงฆ์อีหยังก็คือสามารถเข้าไปฉันได้ น้องเตงสิเบิ่งว่ามีแบบใดแน่ เพิ่นบริการฟรีแบบใดแน่ เดี๋ยวสิไปถ่ายแล้วก็ให้รายละเอียดทุกคนพร้อมรวมๆกับในคลิปนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งและไปรับชมกัน ตอนนี้น้องเตงก็เลิกจากวิชาช่วงเช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิลงหรือว่าได้ปล่อยมื้อใด หรือว่าปล่อยเวลาใด กะอันนี้บอกเวลาไว้ก่อนว่าตอนนี้อยู่ที่ห้องน้ำนะคะทุกคน ก็คือมา ล้างนงล้างหน้าแหน่หน่อยนึง แล้วก็คือสิไปหาถ่ายคลิปต่อ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่า เฮ้ย ประเทศไทยมีหยังแบบนี้เด้อทุกคน คือดีแฮง แบบเลิศมากนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่างออกจากห้อง นี่ ไอ้มดดำ ทีแรกก็ว่าจะพาทุกคนไปถ่ายที่หอฉันแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่ข้างล่างเขามีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวน้องเตจะลงไปถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ มีข้าวกินฟรีหรือเปล่า เพิ่นว่า บ่หยอก บ่ได้อีหยังดอก ก็คือมีการแบบ มีอาจารย์ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีแม่คงแม่ค้าอีหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายเบิ่งว่าข้างในหั่นเป็นแนวใดนะคะ ก็สิย่างลงไปเนาะ ลงลิฟต์ ลงลิฟต์ บ่ได้ย่างแบบอันนั้นเด้ มีลิฟต์ให้ขึ้น ก็คือขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นี่แหละ ตอนนี้ลงลิฟต์แล้วนะคะ เราก็จะเดินไปถ่ายดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง หรือว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเฟรนสิพามาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ แต่บ่รู้ดอกว่า ใครแค่อยากมาถ่าย
ว้า ทุกคนเนาะ มีอีหลี
ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวถ่ายกัน บ่ฮู้ว่าเป็นพิธีหยังเด้นี่ อ๋อ บ่ฮู้ว่าเป็นพิธีหยัง คือแบบให้รายละเอียดในคลิปบ่ได้เลย ทุกคน น้องตุ๊กบ่ฮู้ว่ามันคืองานอีหยัง น่าจะเป็นแบบงานอันวันเกิดคณะสังคมบ่ วันเกิดเจ้าของ วันเกิดอีหยังวะ อาจารย์ พระอาจารย์คณะสังคมมั้ง น้องเองบ่แน่ใจคือกันเนาะ ซึ่งก็บ่กล้าถามไผอีก ว่าสิเข้าไปถามอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็กินจับๆๆๆอยู่ ก็เลยแบบบ่กล้าไปถาม เดี๋ยวสิไปถ่ายหอฉันทุกคนเบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดเนาะ มันดีแบบใดในการเรียนในมหาลัยนี้นะคะ แต่ว่าขอบอกเลยว่าในแต่ละอย่างที่มาถ่ายในมหาลัยก็คือมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น แล้วก็มีแต่ภาพโมเมนต์ที่ดีหั้นนะทุกคน อันนี้จะเป็นหออาหาร ห้องอาหารนะคะทุกคน แต่ว่าชั้นล่างก็คือแบบเสียเงิน ข้างบนก็คือแบบบ่ได้เสียเงินซี้นะ มา
โอ้ มีพระสงฆ์พระหยังเนาะ พระสงฆ์เกาหัวทุกคน
มาเบิ่งดูว่าสิเป็นแนวใด รีวิวเทื่อแรกเด้นี่ ย่างก็แบบงงๆว่าจั่งใด แต่ก็ดีนะ แบบเฮามากินมันก็สิแบบประหยัดแน่เนาะ แม่นบ่ แต่เวลาเฮามากินก็สิแบบประหยัดค่าใช้จ่ายเฮา ต้องขึ้นแม่นบ่ การที่เราจะขึ้นไปนะคะ เราก็ต้องปลดเกิบอีกบ่ แม่นอีหลี ปลดเกิบอีหลีนี่ นี่
โอ้ ปลดเกิบอีหลีทุกคน สวัสดี สวัสดี
Where are you from? India. India.
อินเดีย. <laughs> ໂອ້ ຕຸກຕາເວົ້າພາສາອັງກິດໄດ້ເນາະ ນ້ອງຕຸກຕາເກັ່ງຂະໜາດເລີຍ.
Nice to meet you. What is your name?
Regina.
<laughs> ขึ้นมาแล้วนะคะ พริกไทยนิดหน่อย เออ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
From India.
เธอเอาแม่ เธอจะเอาเลย
ໂອ້ ເປັນບຸບເຟນະທຸກຄົນເນາະ ເປັນອາຫານບຸບເຟເລີຍເນາະ ຢາກໄປຕັກເອົາເລີຍ.
เหมือนกันใช่ไหมคะ โอนได้นะ ค่ะ อุ๊ย แม่ค้าน่ารักนะเนี่ย นี่นะคะ
แกงหอยหมด แกงหอยหมดค่ะ
หมดไม่เหลือแล้วค่ะ งามดี นี่นะคะ เป็นอาหารที่น้องตุ๊กได้มานะคะ 40 บาทนะคะทุกคน เชื่อบ่นี่
40 บาท.
ได้หลายแฮงนะคะ คนกะมากินหลายๆ อันนี้จะเป็นอีกศูนย์อาหารที่หนึ่งนะคะ ทีแรกน้องเตคิดว่าน้องเตจะขึ้นไปกินอยู่ชั้น 2 ชั้น 2 ของตึกเนี่ยทุกคน ก็คือแบบว่าสามารถแบบกินฟรีได้ แต่เนื่องจากว่าน้องเตเข้าไปแล้วแบบว่าคนหลายแฮงนะคะ แล้วก็คือส่วนหลายก็มีแต่แบบเป็นพระ น้องเตก็เลยแบบว่าบ่เป็นหยัง ซั้นกะมากินอยู่ข้างล่างได้เนาะ น้องเตก็เลยมากินอยู่ข้างล่างนี่นะคะ อันนี้ก็จะแบบเสียเงิน แต่ว่าราคาก็จะถูกนะคะ เมนูนี่สองอย่างเลยทุกคน แล้วก็ข้าวอีกบักหลายๆ ราคา 40 บาท ถ้าเป็นข้างนอกอะนะ ราคา 50 หรือ 60 บาทแน่นอนเลย อันนี้เคยมาก่อนแล้ว เคยลองมาก่อนแล้วนะคะ
ໂອ້ ໜ້າຈະແຊບເນາະອາຫານ. <laughs> ກິນໃຫ້ແຊບເດີ້ນ້ອງຕຸກຕາເດີ້ເນາະ. ກິນເປັນຕາແຊບເ แท้ <laughs> กินก็ส่งอายแท้ <laughs> เพิ่นกินแล้วก็เพิ่นลมเนาะ ลมนำหมู่เพิ่นทุกคน กลืนน้ำลายเลยนะนี่ <laughs> ບ່າວລຸຍຄືວ່າຫິວເລີຍນະນີ້ເນາະ.
ค่ะ ทุกคน ตอนนี้น้องเตงก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะ ก็สิมาถ้าเรียนวิชาต่อไปนะคะ ส่วนวิชาต่อไปก็เป็นอันวิชามนุษย์กับสังคมนะคะทุกคน น้องเตงก็เลยมายืนถ้าหมู่ หมู่ไปซื้อน้ำนะคะทุกคน ก็อันนี้เป็นหนองสระที่ใหญ่แฮง เลี้ยงปูเลี้ยงปลา โอ้ย มาให้อาหารปลาได้แต่ละแลงเนาะ อันนี้เป็นอาคารที่แบบว่ามีงานก็คือจะจัดนะคะ ส่วนน้องเตงก็คือมาถ้าหมู่แหละ คักเนาะ แบบอยู่ประเทศไทยแบบมีการแบบกินข้าวฟรีนำ แล้วก็มีหยัง มีงานต่างๆ แบบบ่ว่าจะเป็นงานอีหยังก็อย่าทุกคน แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือแบบมีของกินฟรี คือแบบว่าเฮาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเฮาลงนะทุกคน ทีแรกน้องเตงว่าสิเข้าไปกินเด้ แต่ว่าน้องเตงก็คือแบบบ่อยากเข้าไปแน่ ก็เลยแบบว่าเป็นผู้หญิงเป็นโยมอะนะทุกคน น้องเตงก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ ก็เว้านำหมู่หลายทุกคน ก็คือแบบคุยกับอาจารย์หลาย ก็ส่วนหลายก็จะเว้าออกภาษาอีสานนะคะ อันนี้คือบ่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเว้าภาษาอีสานทางภาคใด แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มติดกับหมู่เพื่อนๆ ที่เป็นอีสานนำกัน ก็แบบเว้าไปนะคะ เพราะว่ามีบางคนบอกว่าน้องตุ๊ก คำเว้าของน้องตุ๊กเวลาที่น้องตุ๊กเว้าภาษาอีสานนี่คล้ายกับภาษาขอนแก่นแฮงนะคะ บางคนก็บอกว่าคล้ายกับภาษาขอนแก่นนะคะ แล้วคล้ายกับสกล แล้วก็หนองบัว อุดร พวกนี้ก็แบบคล้ายกันเลยซี้นะ บางคนจะบอกว่าน้องตุ๊กว่าเว้าคืออีสานหลายในตอนนี้นะคะ ก็ย้อนว่าเว้านำหมู่นำคู่แหละทุกคน ได้จากหมู่ได้จากคู่ก็เลยแบบเว้าได้นะคะ
ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ ສາວຕຸກຕາທີ່ເພິ່ນພາໄປເບິ່ງຕົວຈິງຢູ່ໃນມະຫາໄລ ວ່າມີການກິນອາຫານຟຣີແທ້ບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ເຫັນໄປແລ້ວທຸกຄົນ ຖືວ່າມີຕົວຈິງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ທີ່ວ່າຢູ່ໃນມະຫາໄລປະເທດໄທ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນນະກິນປົກກະຕິທຸກວັນບໍ່ ຫຼືວ່າມີງານອີ່ຫຍັງເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ກິນອาหารฟรีເນາະ ຢູ່ໃນມະຫາໄລທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ບ່າວລຸຍ ແລະກະນ້ອງຕຸກຕາໄດ້ເห็ນໄປເມື່ອກີ້ ກະມີງານທີ່ວ່າໃຫ້ກິນອາຫານຟຣີແທ້ທຸກຄົນ. ເຖິງວ່າເພິ່ນຈະຂາຍເນາະ ກະຢູ່ໃນລາຄາທີ່ວ່າຖືກກວ່າຢູ່ໃນຂ້າງນອກ ໂອ້ ຫຼາຍທຸกคนเนาะ. ກໍຄືນ້ອງຕຸກຕາໄດ້ເວົ້າໄປເມື່ອກີ້ທຸກຄົນ ຢູ່ໃນມະຫາໄລກະ 40 ບາດເນາະ ຖ້າວ່າຫາກຢູ່ຂ້າງນອກກະ 5 ເຖິງ 60 70 บาททุกคน ໂອ້ ມັນກະຫຼຸດລື່ນກັນນີ້ຫຼายສົมຄວນເນາະ. ແລ້ວກະຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນ້ອງຕຸກຕາ ເພິ່ນກະໄດ້ເວົ້າວ່າມັນເປັນເລື່ອງທີ່ດີຫຼາຍ ສຳລັບຢູ່ໃນມະຫາໄລທີ່ວ່າມີເລື່ອງແບບນີ້ນະທຸกคนเนาะ ມັນກະເປັນເລື່ອງທີ່ດີ ສຳລັບບ່າວລຸຍໄດ້ເຫັນແລ້ວກະ ມັນກະເປັນເລື່ອງที่ดีแน่นอนทุกคน ມັນກະເຮັດໃຫ້ເຮົາຫຼຸດຜ່ອນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໄປຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍເຕີບເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ຖ້າວ່າໄດ້ກິນອາຫານຟຣີຢູ່ໃນໂຮງຮຽນທຸกคน ກ່ອນອື່ນບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈເດີ້ນ້ອງຕຸກຕາເນາະ ທີ່ໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງລາວດີໆນີ້ມາເຜີຍແຜ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເນາະ ແລ້ວກະບ່າວລຸຍກະໄດ້ເອົາເรื่องราวนี้มานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมตื่มอีกทุกคน เพื่ออาจจะมีหลายคนสงสัยที่ยังบ่ทันได้ฮู้ แล้วก็ได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ว่าอยู่ในมหาลัยไทยมันมีงานที่ว่ากินอาหารฟรีแท้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ບ່າວລຸຍได้นำเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะ ບ່າວລຸຍก็จะขออำลาพาจากไปเพียงส่ำนี้แหละ ขอขอบอกขอบใจท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวลุยแต่ต้นจนจบ แล้วก็หลายๆ คลิปที่ผ่านมาเนาะ ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจหลายๆ เด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขอจากไปเพียงส่ำนี้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย.